ผัดไทยคุณนุชบางขุนนนท์ร้านลับที่คัดสรรทุกวัตถุดิบ
กุ้งแห้งเนี่ยจะทอดกรอบแล้วก็ไม่เค็มถั่วลิสงเราจะคั่วเอง พวกเนี้ยมันจะมีความหอมและใหม่
ปิดท้ายไประเบิดจินตนาการวาดภาพปาสีกันที่บ้านเพื่อนคาเฟ่ โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ กลับมากินกันต่อในช่วงที่ 2 ตอนนี้คุณสองหาร้านเจอพอดีครับ เพราะร้านนี้ลับจริง ถึงจะอยู่ในซอยตัน แต่ลูกค้าประจำก็ยังตามกันมากินตลอด กับร้าน ผัดไทยคุณนุชบางขุนนนท์ ผัดไทยคุณนุชบางขุนนนท์ร้านในซอยลับของลูกค้าใหม่ แต่ไม่ลับสำหรับคนย่านบางขุนนนท์เพราะเปิดมาแล้วกว่า 30 ปี โดยเมื่อก่อนขายอยู่แถวถนนใหญ่ ก่อนจะเข้ามาขายในซอยแห่งนี้ คุณนุชเจ้าของร้านต้องตื่นตั้งแต่ตี 4มาเตรียมวัตถุดิบด้วยตัวเอง โดยมีเมนูหลักอยู่ 3 อย่างครับ ผัดไทย หอยทอด และข้าวคลุกกะปิ ที่นี่จะเน้นในการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ อย่างผัดไทยก็จะเป็นสูตรโบราณ น้ำซอสมะขามทำเอง เป็นสไตล์คนโคราช ก็จะได้รสเปรี้ยว หวาน กลมกล่อม รวมถึงพริกและถั่วลิสง ที่นี่ก็คั่วเอง ใช้กุ้งแห้งเปลือกจากมหาชัย ส่วนหอยทอดก็มีให้เลือกทั้งหอยแมลงภู่และหอยนางรม ส่งตรงสดๆจากมหาชัยเช่นกัน ข้าวคลุกกะปิก็ใช้กะปิเคยแท้ และใช้ข้าวหอมถึง 3 แบบ นี่ยังไม่รวมวัตถุดิบรอบจานอีกมากมายนะครับ ที่คัดเลือกเอง ไม่แปลกใจที่จะมีลูกค้าประจำอยู่ตลอด แต่ก่อนจะไปชิม ไปคุยกับคุณนุชกันก่อนดีกว่าครับ
ได้ฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วฮะคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งหิวกันเหมือนเดิมเพราะระหว่างที่สองนั่งนี่ก็กลิ่นหอมเหลือเกินนะครับเจ้าของร้านรอต้อนรับอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับพี่นุชครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับพี่นุชครับเมนูของที่ร้านมีเมนูอะไรให้ทานกันบ้างครับ
ค่ะ signature ของที่ร้านเนาะ
อือฮึ
ก็เป็นข้าวคลุกกะปิแล้วก็ผัดไทย
อือฮึ
ค่ะแล้วอส่วน
อันที่สองเริ่มเมนูแรกก่อนนะฮะกับเมนูผัดไทย
ค่ะ ผัดไทยค่ะ
ของโปรดของพวกเรานี่แหละนะพี่นุชนะครับของที่ร้านนี่จุดเด่นนะฮะหรือความอร่อยมันอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ กุ้งแห้งเนี่ยจะทอดกรอบแล้วก็ไม่เค็ม
กุ้งแห้งนี่เราคัดมาจากที่ไหนครับ
มหาชัยค่ะ
อืม
ก็มีถั่วลิสงแล้วจะคั่วเอง
ที่ร้านนี้มีผัดไทยแบบไหนบ้างครับ
ผัดไทยเส้นกรอบผัดไทยเส้นจันทร์แล้วก็ผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยเส้นกรอบเนี่ยคือเราจะเอาเส้นไปทอดให้กรอบแล้วเราก็มาผัดพวกเครื่องเนี่ยราดไปบนเส้นกรอบ
ไอเดียมันมาจากไหนอะครับพี่นุช
เออชอบทาน
โอ้คิดเอง
ประยุกต์ขึ้นมาเอง
อื
ค่ะ
มแล้วก็มีเส้นจันทร์
ค่ะ ค่ะเส้นจันทร์เส้นจันทร์นี่ก็ผัดธรรมดาเนี่ยค่ะจะมีแบบห่อกับเอาไข่ไปคลุก
ครับ
ไข่ไปคลุกเนี่ยคือจะเป็นผัดไทยโบราณ
ครับต่อไปเมนู
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
ค่ะแล้วต้องใช้ข้าวหอมเก่าข้าวจะต้องไม่แฉะกุ้งแห้งจะต้องทอดกรอบแล้วก็หมูหวานอะไรเงี้ยจะต้องไม่หวานมาก
พระเอกของข้าวคลุกกะปิคงเป็นอะไรไปไม่ได้นั่นก็คือกะปินั่นเอง
กะปิค่ะกะปิ
เลือกยังไงครับพี่นุช
กะปิใช้กะปิคลองโคนของมหาชัยมันเป็นกะปิเคยกะปิกุ้งอ่ะ
อืม
แล้วเราก็เอามาผัดค่ะแล้วก็เรามาปรุง
ต่อไปเมนูออส่วนของที่ร้าน
เอาส่วนหอยนางรม
อ๋อส่วนหอยนางรม
หอยแมงภู่ก็ได้ หอยนางรมก็ได้ค่ะ
หอยนางรม
ค่ะ
กับหอยแมงภู่
ค่ะ
เราเลือกยังไงครับพี่นุช
ส่วนมากเนี่ยก็มาจากมหาชัยทั้งนั้นเลย
อ๋อ โอเค
เราสั่งที่มหาชัย
ครับเท่าที่สองฟังมานะ Eater The Journey นะทีเด็ดของร้านนี้ของพี่นุชเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็การปรุงน้ำจิ้มทีเด็ดของที่นี่
ปรุงเองทำเอง เรียกว่าคิดสูตรของเราเองเลย
ครับ ครับผมมาจากความชอบของเราล้วนๆเลย
ค่ะ ชอบของเราล้วน
พี่นุชรู้สึกยังไงบ้างครับที่ลูกค้าให้การตอบรับดีขนาดนี้
ๆค่ะ ก็ลูกค้าก็คืออาจารย์เราอะเนาะ บางคนเขาติบ้าง ชมบ้าง แล้วก็บอกว่า
ใช่
อ๋อ อันนี้มันเค็มไปนะ กะปินี่เค็มไปก็ อ๋อ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ปรับปรุง
อืม
ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่บางคนก็มาทานกันประจำอะค่ะ
ครับ อือหือ
ก็สลับผลัดเปลี่ยนกันแล้วแต่ บางคนก็ไม่ได้ทานทุกวันอะเนาะ
พี่นุชครับร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับ
หยุดทุกวันอังคารค่ะ เปิด 8 โมงถึงบ่าย 3 โมง
เบอร์โทรมีไหมครับถ้าจะโทรมาสั่ง
มีค่ะ 098-247-3551 ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นุชมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากเช่นกัน
เดี๋ยวสองขอสั่งทุกๆเมนูนะที่พี่นุชบอกนะ
ได้ค่ะได้เลย
มา
ทั้งผัดไทย หอยทอด ข้าวคลุกกะปิ แต่ละอย่างเนี่ยหอมน่ากินสุดๆ ตอนนี้ทำเสร็จพร้อมเสิร์ฟ ให้คุณสองได้ลองชิมกันแล้วครับ
ได้เวลาความอร่อยแล้วครับ Eater The Journey ครับมาหลากหลายเมนูนะครับเริ่มที่ผัดไทยก่อนผัดไทยโบราณมี3แบบนะครับคุณผู้ชมครับมีผัดไทยเส้นกรอบผัดไทยแบบห่อไข่หรือว่าผัดไทยแบบไม่ห่อไข่ก็ได้นะครับมาเริ่มที่ผัดไทยเส้นกรอบกันเลยอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะคล้ายๆเหมือนเส้นหมี่ทอดกรอบนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่านี่เป็นเส้นจันทร์มาฮะ คลุกเคล้าแบบนี้นะครับ ฟู ความเป็นกุ้งแห้งเขาเนี่ยดูสิสองอยากโชว์กุ้งแห้งให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน หอมครับ enjoy ครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเพิ่มกุ้งแห้งทอดอร่อยมากครับ คำนี้เป็นเส้นกรอบครับ ไม่เหมือนราดหน้าหมี่กรอบไม่เหมือนราดหน้าเส้นกรอบไม่เหมือนอะไรที่แบบคุณเคยกินที่เป็นเส้นกรอบมาเลยครับมันมีความแบบหอมแบบความมันการเคี้ยวเส้นที่มี texture แบบกรอบเบาๆมาต่อไปครับ ผัดไทยห่อไข่เอาจริงๆสองชอบทานผัดไทยห่อไข่แบบนี้นะสำหรับจานนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของกุ้งสดนะครับผมแล้วก็มีไข่นะฮะเครื่องเคียงก็ยังเรื่องของผักเนี่ยยังให้มาเหมือนเดิมนะฮะจานนี้เดี๋ยวขอจัดกับกุ้งสดหน่อยครับ enjoy ครับ ผัดไทยห่อไข่นี่ต้องบอกว่าน้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเส้นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับจะมีความแตกต่างกับตัวเส้นกรอบก็ตรงที่ว่าตัวเนี้ยมันจะแห้งกว่านะฮะและไข่อย่างที่สองบอกเนี่ยโอ้โหพี่นุชนี่เขาให้มาเลยว่าเต็มกราฟจริงๆนะฮะรสชาติของความหวานตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็เรื่องของน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านเรียกว่าผัดเข้าไปซึมเข้าไปในเส้นเลยนะครับผมบวกกับตัวกุ้งสดนะฮะแล้วก็กุ้งแห้งกลมกล่อมมากจริงครับมาครับเมนูต่อไปครับอส่วนหอยนางรมหอยนางรมตัวใหญ่มากจริงครับรวมถึงน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเขานะที่พี่นุชเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ฮะคุณผู้ชมครับมีความข้นกว่าฮะแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า หอยนางรมสดมากกัดทีนี่แบบ โอ้โหน้ำจิ้มตัวนี้ตัดเลี่ยนดีมากครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่เมนูข้าวนะครับสำหรับใครที่ชอบทานข้าวนอกจากเมนูข้าวคลุกกะปิแล้วเนี่ยสองแอบอ่านบนเมนูนะก็จะมีข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวนะครับผมข้าวหมูหม่าล่าไข่ดาวอะไรหลายๆอย่างเลยมาแต่เรามาลุยกันก่อนข้าวคลุกกะปิกับ signature ของเขากะปิคัดสรรมาอย่างดีนะครับกะปิคลองโคนบวกกับมาผัดสูตรพิเศษของทางร้าน กลิ่น ข้าวนุ่มมากคุณผู้ชมหอมกะปิมากไป เราจะมารับรสชาติเรื่องของเครื่องต่างๆจากกุ้งแห้งทอดนะฮะแล้วก็หมูหวานแบบนี้นะครับ รสชาติของกุ้งแห้งเรารู้กันไปแล้วแต่พอมันมาอยู่ในข้าวคลุกกะปิอ่ะเฮ้ยมันเป็นอีก feeling หนึ่งนะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนอยู่ในผัดไทยนะมันกลมกล่อมมากจริงบวกกับตัวหมูหวานเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาเลือกเป็นแบบหมูติดมันนิดๆเท่านั้นนะเรื่องของสไตล์การกินข้าวคลุกกะปินี่คุณผู้ชมผมจะบอกว่าแล้วแต่คนชอบเลยนะบางคนก็มาคลุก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 รวมกันทั้งหมด บางคนเนี่ยจะทานแยกออกมาเหมือนแบ่งเป็นกับข้าวนะครับอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ความชอบส่วนตัวฮะก็จะอร่อยกันต่อคุณผู้ชมใครที่อยากมานะครับร้านเปิด 8 โมงปิดบ่าย 3 โมงนะครับหยุดทุกวันอังคารนะฮะหรือว่าใครไม่สะดวกมาไม่เป็นไรนะครับสามารถสั่ง Delivery ก็ได้สะดวกช่องทางไหนก็มากันได้เลยนะครับกับผัดไทยคุณนุชบางขุนนนท์
ผัดไทยคุณนุชบางขุนนนท์ร้านลับในซอยตัน แต่เดินทางมาไม่ยากครับ ร้านจะอยู่ในซอยบางขุนนนท์ 29 ขับตามทางเข้ามาประมาณ 200 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาและก็ตรงไปก็จะเห็นป้ายบ้านฉันทสิริอยู่ปากซอย ร้านคุณนุชจะอยู่สุดซอย เห็นได้จากไกลๆเลยครับ สาย art สาย content ไม่ควรพลาดช่วงนี้ครับ คุณสองพามากันที่บ้านเพื่อนคาเฟ่แอนด์ครีเอทีฟสเปซพื้นที่แห่งความสุขใจ เป็นทั้งคาเฟ่ที่มีขนมหวานและเครื่องดื่มเยอะแยะเลยครับ แต่จุดเด่นของที่นี่ก็คือพื้นที่ art space บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ที่นี่มีกิจกรรมเวิร์กช็อปมากมายให้ทำชิลๆได้ทั้งวันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวาดภาพระบายสีบน canvas เทสีตุ๊กตา ทำเสื้อ DIY รวมถึงกิจกรรมที่เป็นที่นิยมในตอนนี้ อย่างการปาสีที่มาแล้วต้องลองสักหน่อย แต่ก่อนจะออกไปทำกิจกรรมกัน สั่งเค้กและเครื่องดื่ม signature ของร้าน มานั่งกินดื่มชิลๆกันก่อนดีกว่าครับ
นี่ก็จะเป็นชามะลินะฮะไซรัปเนื้อส้มนะฮะแล้วก็ top ด้วยครีมชีสนะครับ โอ้โห หอมกลิ่นมะลิครับ ส้มเนี่ยเป็นชิ้นๆเลยนะฮะมาชิมเค้กกันครับ Mixed Berry Cheesecake ครับ แบบนี้นี่ของโปรดผมอยู่แล้วปึ๊บ ดูเลย คำใหญ่ๆแบบนี้ Enjoy ครับ โอ้โห พอเป็น Mixed Berry เขาไม่ได้แบบเปรี้ยวจี๊ดอะไรแบบนั้นนะคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสดชื่นเติมพลังเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวสองจะพาออกไปหาพี่เดียนะครับเพราะว่าที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวให้พี่เดียแนะนำนะครับว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรกันบ้างตามมาเลยครับ พี่เดียครับนอกจากเค้กเครื่องดื่มอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีกิจกรรมอะไรให้สองให้กับลูกค้าทำอีกบ้างครับ
อ๋อตอนนี้เรามีกิจกรรมมากมายเลยครับผมเริ่มต้นจากเป็นทางวาดรูปก่อนวาดรูปเป็นเฟรม
อือฮึ
canvas แล้วก็จะเป็นตุ๊กตาเทสีครับแล้วจะเป็นเสื้อกอด
จ้ะ
DIY Hug T-shirt แล้วก็จะเป็นเสื้อจุกครับผม
ครับ ครับแล้วสองเห็นเขามาปาสีกันนั่นคือเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นน่ะ
อ๋อจะเป็นกิจกรรมปาสีครับผมจะเป็นกิจกรรมที่ราคา 899 บาท จะได้เป็นเฟรมใหญ่สุด
อืม
40x60 1 เฟรม
ครับผม
แล้วจะมีเป็นเสื้อฝน1ตัวครับผมใช่สำหรับปาสีตรงนู้นนะครับ
อืมนะ พี่เดียแต่สองขอเลือกไปปาสีแล้วก็วาดภาพอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะครับเพราะเราเป็นคนแบบว่า artist อยู่แล้วด้วย
ได้ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่เดียมากฮะ ไปลุยกันเลย
เรียกได้ว่าที่นี่มีกิจกรรมอีกมากมายอย่างที่พี่เดียได้แนะนำกันเลยครับ แต่ตอนนี้คุณสองเลือกกิจกรรมที่จะทำได้แล้ว ขั้นตอนการเตรียมตัวคือใส่เสื้อกันเปื้อน เทสี หยิบพู่กันที่เราจะใช้ หยิบแต่พอดีนะครับ ใช้ไม่พอค่อยมาหยิบเพิ่มกันได้ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย วาดภาพได้ตามต้องการแล้ว ไฮไลท์ของเราคือการตกแต่งภาพด้วยการปาสีเพิ่มลวดลาย จากนั้นนำสีมาผสมกับน้ำ อัตราส่วน1 ต่อ 1 ในถุงพลาสติก และมัดให้ป่องมีลม เท่านี้ก็สามารถสร้างผลงานศิลปะได้ตามใจชอบแล้วครับ
เขียนภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วขอไปเติมสีสันให้กับ EATER The Journey กันหน่อยพร้อมแล้วไปปาสีกันเลย
ระหว่างรอสีแห้งก็เก็บรายละเอียดสักหน่อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นอกจากมุมศิลปะที่นี่ยังมีมุมฮิวใจ เขียนข้อความ เขียนความรู้สึก แปะโพสต์อิทบอกเพื่อนๆ ที่มาที่นี่กันได้อีกด้วย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ